ลงเรือ อยู่กลางแม่น้ำเลย ถ้าจะไปหาที่ตกปลาซะหน่อย กุ้งก็เอาปลาก็เอา แต่ก็ใช้เบ็ดตกกุ้งนั่นแหละตก เผื่อจะได้กุ้งบ้างเผื่อจะได้ปลาบ้าง ตอนนี้อยู่ ระหว่างกลางแม่น้ำ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นบ้านริมน้ำ วิถีชีวิตบ้านริมน้ำ ริมแม่น้ำ มีทั้งบ้านใหม่บ้านเก่า บ้านเก่าผุพังมากลูกหลานก็เปลี่ยน ที่เหลือนี่ก็เป็นทรงไทย สวะก็จะเยอะหน่อย พายต้องพายไปอีกไกลกว่าจะถึงที่หมาย อันนี้ก็จะเป็นบ้านเก่า สีเขียวๆอ่อนๆเนี่ย ตรงนู้นมีเรือตกกุ้งอยู่ เดี๋ยว เนี่ยชอบต้นไม้ ชอบต้นไม้ชุดนี้ เขาจะออกสีเหลืองนะ สวย อืม ที่ไหนเอ่ย คือถ้าคนเคยมาเที่ยวน่าจะรู้อยู่นะ ใกล้จะถึงแล้ว เนี่ยน้ำเต็มฝั่งเลย ในเวลาน้ำทะเลหนุนก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะท่วม ท่วมเขื่อนขึ้นไปเลยนะ แต่นี่ยังขึ้นไม่เต็มที่ไง เดี๋ยวถ้าขึ้นเต็มที่ก็มิดเขื่อนนั่นแหละ กุ้งหรือปลาก็ไม่รู้ จ้อยกุ้งวะ กุ้งกุ้งกุ้ง นี่ได้มาแล้วหนึ่งตัว ซัดมันกลางแดดเลย ใช้เบ็ดลอก เบ็ดอาทิตย์ไม่ได้ผลน้ำยังแรงอยู่ น้ำอ่อนใช้ใช้ เบ็ดลอก นี่เราต้องเตรียมมาให้พร้อม ปลานี่กุ้ง กุ้ง กุ้ง ตัวสวยด้วย โอ้นึกว่าปลา ปลาดุกปลาดุก นานๆจะเจอสักตัว อุ้ย อือ มีเก็บซะด้วย ลมก็ไม่รู้จะพัดทำไมนี่ อืมปลา ปลากดปลากด นั่นปลาไหล ปลากด กุ้งไปไหนหมด น้ำลงกุ้งไม่กินแล้ว เอาซะหน่อย นกนางนวล ขากลับ เยอะเลยเนี่ยก็เราสะพาน เราท่าน้ำวัดบางแคน้อย เยอะเลย นกนางนวล ถ้าน้ำทะเลหนุนนะนกนางนวลจะขึ้นมาเยอะ นี่ก็ รวมๆแล้วก็ร่วมร้อยตัวเนี่ย ที่นับได้ก็ประมาณสี่สิบตัวเนี่ยตรงนี้ ตรงนู้นอีก ประมาณสี่สิบเนี่ยก็เป็นร้อยแหละ นี่อีก ที่วัดบางแคน้อยนี่ก็จะมีโบสถ์ไม้สัก ภายในจะเป็นไม้สักแกะสลัก เป็น อะไรนะ เป็นรูป แกะสลักมหาชนก ภายในโบสถ์นะ เรียงเป็นแถวเลยนะนางนวล อีกหน่อยเดี๋ยวก็ถึงบ้านละ ไปไกลมากเลยประมาณสี่ห้ากิโลไปไป เตรียมตัวชำแหละ อย่างนี้ต้อง ต้มหวาน ต้มหวานอร่อยนะเนี่ย ถ้าไม่ต้มหวานก็ ต้มเค็ม วันนี้ไปตกกุ้งก็ได้ ได้กุ้งมา ห้าตัวได้ปลามาห้าตัวดูดิ อืมก็ยังดีที่ยังได้มา น้ำเยอะมาก ตกกว่าจะได้โอ้โห เลยถ่ายคลิปเอามาให้ชมกัน นี่เขาเรียกปลาตะเพียนแดง ได้มา ห้าตัว ปลาห้าตัว กุ้งห้าตัว ก็มีไซส์สวยตัว แล้วก็ตัวเล็กๆก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะก็พวกกุ้งนาง แต่ตัวนี้ก็น่าจะขีดกว่าแหละตัวใหญ่นะ โอเคสรุปแล้วได้กุ้งห้าปลาห้า ก็ไม่รู้จะ ไปตกที่ไหนวันนี้ก็พายไปตั้ง ห้ากิโลได้มั้ง พายไปห้ากิโลเพื่อที่จะไปตกกุ้ง ไปทำคลิปมาให้ดูกันวันนี้ก็ได้แค่นี้ เพราะว่าตอนนี้น้ำมัน น้ำทะเลมันหนุนน้ำเยอะ น้ำมันล้นตลิ่ง มันก็เลยหากุ้งยากหน่อย เป็นบางจุดที่มันมีตัวบางจุด ส่วนมากมันไม่ค่อยมีตรงเนี้ย มันก็จะ ไอ้นี่หมด เหลืองน้ำแล้วมันก็ไปเข้าตามอู่ตามคลองมั่ง ในแม่น้ำก็ไม่ค่อยมีตัวมีก็น้อย บางจุดก็มีเยอะนะบางจุดก็มีน้อยวันนี้ก็ได้แค่นี้ เข้ามา ใส่บ่อไว้ กลับมาก็เย็นเลย โอเคขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกัน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ